กำลังมองครับทุกคนกำลังมองไปที่กับดักนั้นอยู่ครับ ตัวเรากำลังมองไปที่กับดักว่าไอ้เจ้ากับดักนั้นมันจะทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยครับ <laughs> ก็ยังไม่รู้นะผมก็โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผมNANDORNนะครับสำหรับวันนี้เรากลับไปอยู่ในเกม LIMBO part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมใช่แล้ว part ที่ 2ก็ไอ้กับดักนี่ไม่รู้มันจะทำอะไรเราหรือเปล่านะเราต้องแบบ ยังไงกันแน่ต้องไปอย่างนี้ไหม ไปอย่างนี้ไหมอ่ะ เปิดคลิปมาก็ตายเลยครับทุกคน คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยว เหมือนไม่ให้เหยียบปุ่มล่างไหม เนี่ยเหมือนให้เราเหยียบปุ่มตรงเนี้ย อ๋อโอเค นี่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมเอ้า มันสลับกัน โอ้โห กวนทีนอันนี้เขาเรียกกวนทีนนะครับแบบนี้ โอเคอ่าฮะ มีการแบบสลับปุ่มนะครับทุกคน เฮ้ยอะ เฮ้ยอะไรอะ เป่าอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ช่วยด้วย ไม่ เมื่อกี้มันมีอะไรมาไล่อะ มีอะไรไม่รู้มาไล่เรา มาเป่าอันนี้ใส่เรา เป่าไอ้อะไรไอ้ดอกพิษอะไอ้ลูกที่มันเป็นดอกพิษโอ้มาแล้ว อ้าว โอเคหนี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  เอ้ยมันตกมันตกมันตก เฮ้ยเอ้ยมาอีกแล้วคนหนึ่ง ไม่รอดนี่โดนไป เรียบร้อย โดนกับดักไป ไม่รู้เรื่อง มาทำไม เฮ้ยทำไมพวกเขาต้องมาทำร้ายเราอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะคือเราก็เป็นคนนะครับทุกคน ใช่เราเป็นคนเหมือนกัน แล้วทำไมต้องมาทำร้ายคนด้วยกันด้วยผมไม่เข้าใจ ทำไมไม่ไปยิงไอ้แมงมุมนั่นน่ะ ไอ้ที่มันเป็นแมงมุมทำไมไม่ไปยิงอ่ะแมงมุมหรือว่าพวกปีศาจอะไรที่มันทำร้าย เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี่มันจะลงมาไหมเนี่ย ทุกคนเนี่ยไอ้อันนี้เนี่ย เอาติดหิน เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมต้อง อ๋อกระโดดมานี่โอเค เฮ้ยอะไรอะไรอะ โอเคแล้วไง โอเคอ๋อเชือกมันจะลงมาอย่างนี้ แล้วก็ดึง เดี๋ยวสิ ไม่ก็เชือกมันขึ้นไปเร็วมาก โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะได้เหมือนจะได้ ไม่ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน โอ้โห เฮ้ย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  ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยโอเคสุด แล้วไงมันสุดแล้ว คือยังไงอ่ะ ข้างล่างนี้ลงไปไม่ได้นะเราตายนะเนี่ย ไม่ก็ ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวเราตายนะครับ ไปของงานทุกคน ผมงงอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอเนี้ยมันติดนะครับ ใช่มันติดแล้วมันจะทำยังไง โอเคแล้วก็มาอย่างนี้ ไปเร็วๆ โอ้ โอ้ เราทำได้ครับทุกคน เราทำได้ครับ อะไรอีกอะไรอีกเนี่ย หุยศพ อะไรอ่ะศพอะไรอ่ะ อย่าบอกนะศพคน My God โอ้โห อันนี้อีกแล้วครับ คือ เหมือน part ที่แล้วนี่ผมเห็นคนมีแสงอะไรสักอย่างบนหัวนะครับมันจะเป็นแสงอันนี้ไหมเอ้ยจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเราโดดบังคับ ไม่ผมโอ้โห เหมือนที่ผมกำลังจะพูดไม่มีผิด คือมันบังคับเรา ทุกคน มันบังคับเรา เราโดนบังคับ เนี่ยเราเดินเอง แต่เรายังสามารถบังคับกระโดดได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเดินเองครับทุกคนตอนนี้มันเดินเอง ไม่จะเอากล่อง จะเอากล่อง ไม่กอดคือแบบ โอเคเดี๋ยวเดินมานี่เดินมานี่ ไม่กอดผมกด ไม่ โอ้โห มันสะกดจิตเรามันบังคับเราครับทุกคนต้องให้พวกนี้กินก่อนไหม เนี่ยไอ้พวกนี้เหมือนมันอยากจะกิน เหมือนมันอยากจะกินนะครับ เหมือนมันอยากจะกิน โอเคคือถ้าเกิดว่าเราเดินไปแสงตรงนี้นะครับ ชึบมันก็จะเปลี่ยนทิศทางให้เราเลยนะครับ เปลี่ยนทิศทางให้เราเดินมาทางขวา สุดยอด ก็สุดยอดใช่สุดยอดโอเคทีนี้ก็จะให้พวกนี้มันกิน แต่ว่าคือผมเนี่ยจะต้องโดดมาอย่างนี้ นี่แล้วก็เปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศทางโอเค เดี๋ยวกูจะดันกล่องนี้มา ดันกล่องนี้มา กระโดดขึ้นไปกินเรียบร้อย กินแล้ว มาอยู่บนหัวเราทำไมก็ไม่รู้ครับทุกคน บอกเลยถ้ามาอยู่บนหัวเรานี่ไม่รอดนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นคนที่จัดการเองนะครับ ใช่นั่นก็คือผมนั่นเองนะครับนะแล้วก็ ทุกคนนะครับ มาร่วมจัดการมันไปด้วยกันนะครับเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับกับโลกแห่ง LIMBO นี้ อะไรอะ กบเหรอ เฮ้ย กบเหรอ นายคือกบใช่ไหม บอกฉันมาว่านายคืออะไร ไม่บอกเราแฮะ โอ้แล้วอะไรเนี่ยแสงอะไรข้างบนน่ะ ไม่รู้ครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ หรือว่าอาจจะเป็นหมาก็ได้อาจจะไม่ใช่กบนะครับ ฮึบ อ๋อเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้าเดี๋ยวมันมาอยู่เมื่อกี้ อ๋อเดี๋ยวผมรู้แล้ว สงสัยมันชอบนะครับ มันน่าชอบไอ้เห็ดเรืองแสงนี่ เห็ดเรืองแสงก็หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคเฮ้ยอึ๊บ อะไรตกลงมาเมื่อกี้ โอเค โลจะไปไหนอะ กลับมานี่ จะไปไหน เอาตกลงไป อ๋อ เอามาให้มันวิ่ง ที่เราก็ ไปต่อเลยใช่ไหม ไม่รู้นะน่าต้องไปต่อนี่แหละ โอเค มันน่าจะมีอะไรที่สามารถใช้งานได้แล้วหรือเปล่า โอเคลงไปข้างล่างนี้ โอ้เป็นน้ำ อ๋อเดี๋ยวนะ คือยังไง เฮ้ยมืด โอเคปีนขึ้นได้ตรงนี้โอเค แล้วยังไงต่อ เฮ้ย อ๋อมาต่อให้มันต่อกัน ต่อกันแล้วยังไง เดี๋ยวนะ ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะคือมันเชื่อมกันแล้ว เราต้องดึงหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ อ๋อเดี๋ยว โอเค ฮึบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยว ดึงอีกไหม เอาไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เอาไม่มีอะไรแล้วครับฝนตกแล้ว อะไรกันเนี่ยแค่ไฟช็อตฝนก็ตก เฉยเลยครับ My God ไฟช็อตเฉยๆก็ฝนตกได้ครับทุกคน อ๋อโอเคเข้าใจละ ดึงเอาดึง น้ำก็จะออก นี่ อ๋อ โอเคครับทุกคน นี่ไงน้ำขึ้นแล้ว ชึบ ไป อ๋อเดี๋ยวอะไรอ่ะแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยว ต้องดันมานี่ไหมดันมาตรงกลางสักตรงกลางอย่างนี้ไหม อย่างนี้แล้วทำไมน้ำไม่เพิ่มอ่ะเนี่ย ขนาดฝนตกอย่างนี้แล้วน้ำยังไม่เพิ่มเลย ไม่เข้าใจ ไปย่า ได้แล้ว สุดยอด แล้วเราเจออะไรอีกอะมีอะไรอีกไหม ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะ มีใครหรือเปล่าอะ ไม่ใช่ว่ามีคนมาอันนี้เราอีกนะไม่เอานะ เฮ้ยน้ำมัน ลงไปทำไมล่ะเอ้ยลงไปทำไม ตรงนี้ปีนได้ใช่ไหม ปีนได้ โอเค สุดยอดครับเราปีนได้ ตอนนี้เสียงเกมคือดังมากอะตอนนี้ รู้สึกว่าดังไหมทุกคนเสียงเกมดังไหม ชับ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 ค่อยๆไปเจ้า จะค่อยๆไปทำไมอะเนี่ย ฮึบ อะไรอะ เอ้ามีกล่องครับ น้ำมีน้ำลึกไหมเนี่ย อ๋อน้ำไม่ลึกไม่ลึกครับน้ำตื้นๆ โอเค ผมมีบันได แล้วมันคือฝันร้ายหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้ผมยังงงอยู่ โอ้น้ำตก มีน้ำตกครับทุกคน โอ้เสียงดังมาก อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยน้ำขึ้นแล้ว โอ้น้ำขึ้นน้ำขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ผมทำอะไรผิดไปป่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวน้ำขึ้นเลยเอ้ย โอ้ตาย โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องกัดจังหวะดีๆ ผมต้องกัดจังหวะดีๆ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขอดึงไอ้นี่ออกมาก่อน นี่ดึงไอ้นี่ออกมา ให้กล่องมันลอยขึ้นไปข้างบน เอ๊ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไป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  โอเค รีบขึ้นไปเร็ว โอเคกล่องยืนที่กล่องไว้ อยู่ที่กล่องไว้ครับยืนที่กล่องไว้ ทีนี้เราจะขึ้นบันไดนะครับ โอเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมข้างบนมีหนามข้างบนมีหนามมันจะปักแทงเราโอเค นี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราเป็นคนที่คิดดีนะครับ คิดดีก็ได้ดีนะครับ น้ำใหม่แล้วน้ำใหม่แล้ว เตรียมพร้อมครับ น้ำขึ้นน้ำขึ้น เรียบร้อยแล้วมีแมลงอะไรมาตอมแล้วเนี่ย ทำไมมันต้องมาตอมเราด้วยผมไม่เข้าใจแมลงนี้ เอ้ยเอาเดี๋ยวเอากล่องมันโอ้3 2 1กระโดดขึ้นไป เรียบร้อยโอเคกล่องมันจมเรียบร้อยครับ กล่องจมครับ ว้าว โอ้ my god อะไรเนี่ย เกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นเกมที่ไม่มีให้เราลดเสียงในเกมนะครับ ผมต้องลดเสียงในคอมเอา เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงอ่ะ อ๋อมันดันได้เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะดันได้นะครับ อ๋อนี่ไงมันดึงได้เนี่ย อ๋อ โอเคแล้วไงอ่ะ มันดึงได้ อุ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้น เฮ้ยน้ำขึ้น อ๋ออ๋อ เอาไม่ขึ้นให้เราเอา ไม่อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะทำไมมัน เดี๋ยวนะอ๋อ ข้างล่างตรงนี้มันมีลูกอันนี้อยู่ครับมีลูกอยู่ มีลูกอะไรไม่รู้ครับ เหมือนมันจะลอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ อ่าฮะเฮ้ยมันเด้งอยู่เมื่อกี้ อุ้ยสามมันเด้งขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยเร็วๆลากไปนี่ ชึบขึ้นไปข้างบน ไม่ผมตายเอื้อ มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอาเดี๋ยวโอเค ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ ผมผ่านได้แล้วผมผ่านได้แล้ว โอเคกระโดดแล้วนะอย่า เรียบร้อยครับเราอยู่ในแสงสว่าง แต่ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม นะครับอยู่ไปก็ รู้สึกว่าอันตรายอยู่ดีนะครับ แล้วนี่อะไรอีกเนี่ย มีสวิกอีกแล้วคันโยกโอ้ คันโยกเปิดน้ำ โอ้โห อันนี้คือกะจะเอาต่อเลยใช่ไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ยอะ โอ้ my god เอ้ยโอ้ไม่ถึง ช่วยด้วยเอา เดี๋ยวนะ อ๋อน้ำอีกฝั่งมันจะลด คือน้ำอีกฝั่งลดนะครับ อ๋อน้ำอีกฝั่งลดน้ำอีกฝั่งขึ้นอย่างนี้เหรอ โอเคแล้วไง โอเคอันนี้ลงมา ขึ้นไป ว้าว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  ไม่เอาไม่อยากจม แล้วก็ น่าต้อง ทำอย่างนี้เหมือนเดิมโอเคให้นี่มันขึ้น อ๋อแต่ผมต้องรีบไปหน่อยนะ โอ้ผมต้องรีบไปหน่อย เอ้ยไม่ทัน หรือว่าเราต้องขึ้นข้างบน ไม่ใช่ โอเค มาเราไปอย่างนี้เลย ต้องไปอย่างนี้เลยไหม อ่าฮะไปอย่างนี้เลยครับโอเค สุดยอด นี่ผมไม่แน่ใจว่าเราเล่นมากี่ด่านแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเฮ้ยไอ้หนอนนี่อีกแล้วเหรอ เราโดนอีกแล้วเราโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับทุกคนโดนอีกแล้ว เรียบร้อย อะไรกันเนี่ย จมน้ำตาย เวนเอ้ยเดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะต้องดึง เดี๋ยวดึงกล่องมาก่อน ดึงกล่องมาตรงนี้ โอเคคือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ไกลจากเราอยู่ตอนนี้เราอย่าไปเข้าใกล้มันก็พอ โอเคทีนี้ นี่โดนโอเค พอเราโดนปุ๊บเราก็กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปอีก โดนแสงแล้วกลับมา มาอีกฝั่งนี่ เพื่อ แล้วก็มาขึ้นบันไดกัน หรือว่าลง ไม่ต้องขึ้นต้องขึ้น โอเคผมว่าต้องขึ้นต้องขึ้นครับทุกคน ฮึบ โว้ต้องขึ้นหรือลงเนี่ย โอเคอ๋อข้างล่างโอเค อะไรอะอะไรครับอ๋อน้ำแตกน้ำแตก โอเคอ๋อเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง น้ำขึ้นแล้วเปลี่ยนฝั่งครับ น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว โอ้น้ำขึ้นแล้ว เอา ยังไงเนี่ยน้ำขึ้นแล้วเนี่ยมารอเฮ้ยตรงนั้นพวกที่มันอยากกินหนอนเรียบร้อยโดนแน่โดนแน่บอกเลยไม่รอด นี่กินเลยกินเลยโหตัวตรงกลางครับรอบนี้ตัวตรงกลางได้กินรอบที่แล้วตัวซ้ายสุดได้กินนะครับรอบนี้กลางได้กิน รอบต่อไปขวาก็น่าขวาสุดก็น่าจะได้กินนะครับรอบต่อไป ไม่รู้นะครับ แล้วแต่นะครับ มันอาจจะอิ่มแล้วนะครับไอตัว ข้างซ้ายซ้ายสุดนะครับ ฝนตกฝนก็ยังตกอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้มืดโอเคไปไม่ได้ไม่มีอะไร ต้องไปตรงนี้ ย่า โอ้ my god ฝนตกอย่างนี้ มันจะมีอะไรมาไหมนะ ไม่รู้ครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ครับเราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกันนะทุกคน ไป เฮ้ยไปแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมีน้ำตุดไปไหนก็มีแต่น้ำ โอเคอ๋อโอเคไต่ตรงนี้ไปเฮ้ยมันจะหลุดมันจะหลุดมันจะหลุด มันจะหลุด เฮ้ย ก็ผมตกใจอะเมื่อกี้ ผมตกใจอะกลัวมันหลุดไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบโอเค ไม่หลุดครับไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดเมื่อกี้นี้ตกใจครับเมื่อกี้ตกใจ อุ้ย เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้นี่มันเหมือนใน trailer หรือเปล่าเนี่ย เอาโดนจะ อ๋อเดี๋ยว ก็คือถ้าตรงไหนไฟขึ้นคือเราไปไม่ได้ โอเคครับ ย่า โอเคโอ้ยตัวโอตัว โอตกโอเคตัวโอดะโอ้แตกไปแล้วครับ ว้าวเราได้เชือกมาครับได้เชือกมาอ้า ไม่รอดอ่ะ ไม่นะ ทำไมทำกันแบบนี้ โอเค ย่า ย่า โอเค นี่ไงไฟฟ้าดับไฟฟ้าเลยได้ไหม เราดับไฟฟ้าเลยได้ไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงมีปุ่มให้ดับอยู่ เรียบร้อยไฟฟ้าดับแล้วครับ ไฟฟ้าดับแล้วเราก็ข้ามไปได้แบบปกติเลยใช่ไหม ไปได้แล้วไปกันแบบปกติเลยครับ ไม่ต้องมีไฟหรืออะไรมากวนใจอีกต่อไป นะครับ นี่เราแค่กระโดดไปอย่างนี้ นี่สบายๆครับชิวๆชิวๆครับผม สบายใจนะโดดแบบสบายใจ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ว่ามีคนมาเปิดไฟนะไม่เอานะ ไอ้พวกบ้าบอนั่นน่ะไอ้พวกบ้านั่นน่ะมันจะมาเปิดไฟอีกไม่เอานะ <laughs> My God เอาเวลาไปฆ่าปีศาจดีกว่านะดีกว่ามาฆ่าเรานะครับ My God เราก็คนเหมือนกันนะเข้าใจไหม เอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยกระจก เฮ้ยมันเป็นกระจกอะ ไม่แตกนะอย่าแตกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โถ่เอ้ย กระจกบ้า โอเคเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะอะไรข้างอะไรอะ เดี๋ยวนะหรือว่าเราต้องดันไป เอาเดี๋ยว ยังไงอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ ดันไปสุดอย่างนี้เลยไหมโอเคแล้วเราก็ปีน อย่างนี้ไหม ไม่ใช่ไง อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรเนี่ย เอ้ยเฮ้ย ว้า อย่างนี้นี่เองครับโอเคไปกันต่อครับ ไม่ต้องตกใจครับทุกคน เราผ่านมันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราลืมมันไปเลยนะครับ เราลืมมันนะครับ สิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ เอ้ย เราทำกระจกแตกทุกคน เราทำกระจกแตก เราทำกระจกแตกเอ้ย อ้าว โหยทำไมไม่บอกเราอะว่าเราต้องหนี ต้องหนี ไปเร็ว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 เอายัง เอ้ยไปเร็ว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  มาแล้วมาแล้ว โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ยมันบอกให้เราขึ้นครับตรงนี้เดี๋ยวนะแล้วอีกฝั่งหนึ่งอะ อีกฝั่งหนึ่งคือมีอะไรไหมเนี่ย ต้องไปเช็คดูต้องเช็คดูนี่กระโดดแบบ bunny jump ครับนี่ bunny hop bunny hop เอ้ยหนอนนี่อีกแล้วอ้า เฮือ เรียบร้อยเฮือ โดนหนอนเจาะหัว my god หนอนบ้ามันเจาะหัวเรา นี่แล้วก็แสง นี่โดนแสงไป <laughs> แล้วกลับไป กลับไปกลับไปเฮ้ยมันมืดเอาทุกคนมันมืด นี่กระโดดแบบ bunny hop bunny hop นี่ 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 bunny hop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  เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร มีขึ้นมีลง ลิฟต์เหรอ อ้าว ตอนนี้เราลงไปข้างล่างเรื่อยๆครับ คืออะไรไม่รู้ เฮ้ย ฮึบ โอเคโอเคโอเค ดึบกระโดดนี่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ครับนี่แน่โอเค แล้วคืออะไรอ่ะอันเนี้ยมันคืออะไร ปุ่มอะไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เอา โอ้ my god คือมันบังคับให้เราเดินไปแค่ข้างหน้านะครับทุกคน อ๋อหรือว่าต้องเดินช้าลงไหม หรือว่าห้ามเหยียบปุ่มโอเค เมื่อกี้ผมเหยียบปุ่มนะครับ อ๋อ มันนะ ไม่อย่า ทำแบบนี้ เรียบร้อย เรารอดมาได้รอดมาได้ เออกินซะหนอน กิน ไม่กินดิโอ้ my god ไม่กินเรา นี่อ๋อต้องโอ้ลืมกระโดด โอเคโอ้โหอันนี้ยังขยับอยู่เลยอะ เดี๋ยวร้อยมันมาตรงนี้ก่อน ร้อยมานี่ก่อน เดี๋ยวมันจะกินเราไปด้วยไหมเนี่ย หรือไม่ โอเคกลับมาไหมเนี่ยกลับมาครับ 3 2 1กระโดดไปแล้ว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  ดิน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  โอเคเรารอดมาได้ สุดยอดครับ โอเคเราต้องขึ้นไปทางที่มันมีลูกศรใช่ไหม น่าจะใช่นะครับโอ้ my god ไอ้หนอนเจาะหัวนั่นมันพาเรามาถึงตรงนี้เลยครับทุกคน คือแบบพาเรามาไกลมาก ไม่รู้พาเรามาทำไมตรงนี้ อุ้ย เหมือนมีอะไรเลยอะ ไม่รู้ครับ น่าจะไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยเดี๋ยวมีกล่อง เออมีกล่องนี่นะมีกล่องนี่นะ ใช่มีกล่อง โอเคต้องมาวางไว้นี่หรือเปล่าเราต้องกดไหม โอ้ อ๋อกดขึ้น อ่าฮะ โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้ย ไม่รู้ครับเราต้องลากไปด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเอ้ย โอเคไม่รู้ครับ I don't know <laughs> I don't know I don't know what I can doing อะไรเฮ้ยมีเชือก เอ้ยโดดดิ อ่าฮะโอเคครับทุกคน เดี๋ยว เอากล่องนี้มาก่อน โอเคทีนี้ผมก็จะดึงอันนี้มาตรงนี้ เรียบร้อย ทีก็อยู่ใช่ไหมโอเค มันอยู่แล้วครับ สุดยอด นี่ เรียบร้อย เร็วเร็วดิโอเคทันอยู่ครับทัน สุดยอด เราทันครับ เดี๋ยว มันขึ้นไปสูงจังอะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นไปสูงจังโอเคมันขึ้นแค่นี้ใช่ไหม ไม่ไปต่อแล้วใช่ไหม เหี้ยกระโดดลงมา โอ้โหมีกล่องนี้อีกแล้วแต่ว่ามีสองครับรอบนี้ โยโย่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอ้เครื่องบ้านี่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ต้องการกล่องนี้ไหมเนี่ย ตาย my god อ่ะโอ้โหโอ้ เฮ้ยเรารอดแล้วเรารอดแล้วทุกคน ว้าว เรารอดแล้ว เอ้ย ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ตัวอะไรวะทุกคนจ้าลงไป ไม่ก็โหน้ำอีกแล้ว นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยยุง ยุง ยุง ยุงครับยุง แต่เอาเป็นว่าเราค่อยมาเกาะ ยุงตัวนี้กันใน part ต่อไปนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับเกม Limbo นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ